เรามาภาวนาเพื่อจะให้ใจของเราอิสระ มี ความเป็นทาสอยู่ทั้งสองอย่างก็ทาสของคนอื่นเขาความเห็นของเขาเขาเขาชอบแบบนั้นเราก็วิ่งไปตามเขาเขาไม่ชอบแบบนี้ก็วิ่งไปตามเขา เขาชี้ไม้ชี้มือแล้วก็วิ่งไปตามเขา ทั้งที่บางครั้งเขาไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าเราคิดก็เขาจะต้องชอบหรือไม่ชอบแล้วก็เราอันนั้นเป็นเกณฑ์ ไอ้เรื่องของโลกไม่เอาเกณฑ์มันอะไรเป็นเกณฑ์แน่แน่นอนไม่ได้เลย เพราะโลกมันเขาเขาก็มีความโลภความโกรธความหลงเหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นเราเป็นทาสของตัณหาทาสของกิเลสของตัวเองมันก็พอแรงอยู่แล้วนี่ก็เป็นทาสกิเลสของคนอื่น มันก็แย่สิเพราะฉะนั้นเราฝึกจิตใจของเราให้อยู่โดยเอกเทศให้อยู่เป็นอิสระ มีความสุขเฉพาะภายในมีความ มีอาหารภายในเรียกพูดพูดง่ายๆอาหารของใจคือใจที่เป็นสมาธิใจที่เกิดความสุขขึ้นมาโดยเฉพาะ จากใจที่ตั้งมั่นนี่แหละ เมื่อเป็นอย่างนี้ใจของเราจะเริ่มอิสระขึ้นมาไม่ต้องไปขึ้นกับใครทั้งนั้นนะ เขาจะว่าดีมันก็เราก็ต้องดีมันดีจริงไหมเขาว่าไม่ดีก็ดีจริงไหม กิเลสของเราก็เช่นเดียวกันความโลภมันบอกว่าอันนี้มันดีนะความโกรธนั้นอันนี้มันไม่ดีนะ เราก็ต้องแยกตัวเราออก เพื่อจะได้สำรวจดูว่ามันจริงไหมตามที่เขาว่า เราจะแยกตัวตรงไหนก็ เราก็มีลมหายใจเข้าออกเรามีใจที่ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละแยกอยู่ตรงนี้ เขาจะพูดยังไงก็เรื่องของเขา ท่านบอกท่านบอกว่าคนเราอยู่ในโลกนี้ก็มีกิเลสมีตัณหาเป็นเพื่อนไปไหนก็ไปด้วยกัน คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ภายในจิตใจของเรา เนี่ยต้องหาโอกาสที่จะวิเวกสักหน่อยให้เป็นดวงตัวเอง เขาจะพูดยังไงก็เรื่องของเขาแต่เราไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปเชื่อเขา เพราะมีดีอยู่ภายในตัวของเราเองจริงๆนี่ที่เราอบรมภาวนาเพื่อจะให้ใจของเราอิสระแบบนี้ เราพูดถึงอิสระภาพภายนอกมันก็มันก็ดีอยู่หรอก แต่คิดดูสิขนาด ประเทศที่เป็นเอกราชคนยังมีกิเลสอยู่ ภายในประเทศนั้นก็คนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคนต่างชาติมาชี้ไม้ชี้มือมันคนเหมือนกันนะชี้ไม้ชี้มือเรา กิเลสก็ก็ ชี้ไม้ชี้มือให้เรามันดีไหม ภายในจิตใจของเรากิเลสมันเป็นผู้บังคับนั่งบนหัว หัวเรา ท้ายอยู่ตรงนั้นนะตามครูบาอาจารย์ท่านบอกครับ สั่งให้ไปก็ไปกับเขามันดีไหม เราก็ต้องรู้จักแยกตัวเราออก ก็จะได้วินิจฉัยว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกอะไรดีจริงอะไรดีไม่จริง พอแยกแยะออกไปใจของเราเป็นอิสระขึ้นมา อิสระแบบนี้มันดีที่สุดนะ